ประเทศอะไรที่นายกมีอำนาจน้อยที่สุด
มีไว้เป็นหน้าเป็นตาเป็นเรื่องของการทูตแต่อำนาจจริง ๆ แล้วอะอยู่ที่ประชาชน
ทุกคนคิดว่านี่คือประเทศอะไรลองมาทายกันในคอมเมนต์นะคะ และตอนจบแอมจะมาเฉลยค่ะ ขอใบ้ให้ว่าที่เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด รัฐเขาถึงใช้ชื่อว่าสหพันธรัฐจุดๆๆแล้วแต่ละรัฐก็จะมีผู้นำของตัวเอง มีกฎหมายนโยบายที่แตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่การตัดสินใจของประเทศนี้เกิดจากการทำประชามติโดยประชาชน
แต่ละรัฐแต่ละเมืองก็เก็บภาษีไม่เท่ากัน การดูแลไม่เหมือนกัน แต่ว่าระบบสาธารณะทุกอย่างเป็นส่วนกลาง
คือเขาให้ประชาชนนะมีส่วนในการตัดสินใจและเลือกชอบอะไรชอบอะไรอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไร เช่นนะจะเลือกให้รถมาเก็บขยะวันไหนก็ออกมาทำจะให้การขึ้นรถไฟฟ้าที่ต่างๆ ไม่ต้องมีที่ตอกบัตรก็มาทำประชามติการปรับขึ้นของค่าแรงที่อยากจะกระซิบบอกค่าแรงที่ประเทศนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อชั่วโมงนะคะแต่ประชาชนได้ลงมติกันแล้วว่าจะปรับขึ้นอีกในปีหน้า
และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประชาชนในประเทศนี้ออกมาทำประชามติด้วย
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เราพูดได้เลยว่าอำนาจอยู่ในมือประชาชนจริงๆ และนี่คือประเทศ